สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบพ้อกันคือเก่าครับทางช่องชีวิตคนไกลบ้านครับ มื้อนี้อยู่แผ่น ไพโรจน์คอนกรีต อำเภอศรีบุญเรืองครับ จังหวัดหนองบัวลำพูครับ มื้อนี้คลิปนี้สิพาเลาะไปทางเส้น อีสานเหนือเนาะครับเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะไปนี่สิไปออก สีชมพู ชุมแพ ภูเขียวชัยภูมิ ไปฮอดด่านเลยครับ สิพาเลาะมันบรรยากาศแถวนี้ครับว่ามันเป็นจังไดครับ ตอนนี้เป่าแล้วครับลงของเรียบร้อยครับพร้อมออกเดินทางครับ ไปครับออกเดินทางพร้อมกันเลยครับครับ ออกจากแผ่นมา เส้นนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่สิเข้าอำเภอศรีบุญเรืองครับ ไปหนองบัวครับ ออกเมืองเลยได้ครับ ผมต้องเลี้ยวขวาไป สีชมพู ชุมแพ ไปชุมแพ ภูเขียว แก่งคอชัยภูมิครับ แล้วก็ไปด่านขุนทดพุ่นละครับ ยังบ่ได้กินฮอดข้าวเช้าครับเดี๋ยวไปหาจอดกินข้าวเช้ากันครับ ไปครับเดินทางเลยครับผม โอ้นำกันบ่ครับ นำกัน งูอยู่ในรถบ่ครับ <laughs> โอ้ เอางูคือเขารถเก๋งได้บ่เนี่ย จอดบ่ได้ครับบ่ได้จอดเมืองเพิ่น ถนนเส้นนี้อยากแคบครับ ออกจากซุ้มแพมาเข้า ฮอดศรีบุญเรืองนี่ครับ ถ้าออกจากศรีบุญเรืองไปหนองบัวก็ไคแน่อยู่ครับยังกว้างอยู่ แต่ช่วงนี้อยากแคบครับ แถวนี้ก็มีทั้ง ทั้งหน้าเขาทั้งเห็ดป่าอ้อยพร้อมนะครับ พวกน่ะทั้งพวกนี้เป็นเขา หน้าตีนเขาคือกันครับแถวนี้นะ รถอันนี้ก็หลายครับรถไอ้ ซาเล้ง นี่ล่ะเสียงยากยาก ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดชุมแพแล้วครับ ชุมแพ โอ้อำเภอใหญ่ครับอำเภอนี่ เออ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  เลี้ยวขวาเส้นนี้สิไปลมสักขึ้นน้ำหนาวครับ เลี้ยวซ้ายกลับเขาขอนแก่นหนองเดีย <laughs> หนองเลียหนองเลีย น้องไส้ว่าอยู่ว่าสิไปกินปลาเซิร์นน้ำหนองไส้ ไปลองรถครับ พลาดเลย ผมต้องเข้า เลี้ยวนี่ถ้าไม่เลี้ยวไส้เลยนี่ โอ้ บ่ได้ครับเลี้ยวซ้ายเลยมันสิเข้าขนานครับ ต้องรอไฟแดงเลี้ยวซ้ายครับ มันต้องไปเข้าเส้นหลัก มันจังสิออกขวาไป ภูเขียวได้ครับ ไปนี่ก็สิไปภูเขียวไปแถวแก้งคอไปแล้วครับ ชัยภูมิ ออกถนนด่านสีคิว สี่โมงห้าโมงฮอดแก่งคอยก็สิพุ่นละครับค่ำๆพุ่นละครับมื้อนี้ เนี่ยภูเขียวชัยภูมิ อ๋อมันต้องเข้าอยู่ไฟแดงนั่นกันเนี่ย เอาเอา เอาบ่เห็นไฟแดงบ่ โอ้ รู้รู้ไปจังได เรียกบอกถ้าเจ้าก็มีอยู่ อ่ะถอยกลับอีกป้า <laughs> มาตรฐานมาตรฐาน สิพาไฟแดงเลยไปแล้วถอยกลับอีก ถอยได้เด้อว่าหน้าเด้อเมืองรถข้างหลังนำเด้อมอไซค์มาจี้หลังแล้ววาย ฮ้อนครับมื้อนี้ฮ้อนฮ้อน ถนนหมายเลขสิบสองโอ้ถนนเส้นนี้ ยาวเลยครับถนนเส้นหมายเลขสิบสองนี่ มาจากมุก มาจากมุกดาหารขึ้นฮอดพุ่นเด้ครับฮอดแม่สอดพุ่นเด้ครับ อ่าพอดีไฟเหลืองไฟเขียว ไปครับเลาะไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวพาไปจอดมันตลาด แถวแกงข้อเนาะครับตลาดขายของปลาขายเห็ดขายหยังครับมันมันสิมีอยู่ครับ เมื่อคืนเรียนมาผมเห็นมันเป็นเพิ่งไว้อยู่ ไปครับผม ตอนนี้เรียนอยู่ถนนเลี่ยงเมืองภูเขียวครับ ภูเขียวนี่รถใหญ่รถบรรทุกบ่ให้เข้าเด้อครับ มันมีเลี่ยงเมืองเหรอ โอ้สะอ่อนน้ำเพิ่นแม่แถวนี่แม่ อ๋อ มันจังได้ยังมาตกแต่แถวนี้ครับ รถใหญ่รถบรรทุกต้องออกเลี่ยงเมืองครับภูเขียวครับเข้าผ่าเมืองโดนจับหนึ่งพันบาทครับ จอดบ่ได้ครับบ่มีหมองจอด ก็สิได้ขับรถเลาะแถวนี้แหละครับอืม น้ำไหลครับ อ๋อ ถนนเลี่ยง ตอนนี้ก็เลยอันนี้มาแล้วครับแก่งข้อ สิเขาไปซ่องสามหมอ สายร้อนนี่สิฮู้ดีครับซ่องสามหมอนี่ <laughs> ผ่านยากครับแต่สายร้อนนี่ผ่านยาก ด่านตรวจยาเสพติด แบบบูรณาการตำรวจภูธรภาคสาม โนเฮ็ดผิดเพิ่นก็บ่จับดอกครับ <laughs> ตำรวจก็เลยนะ พอแล้วครับของป่า ของป่าเมืองชัยภูมิ สิพาเลาะว่ามันมีหยังขายครับ ก็ว่าฟังคน เพิ่นอ้อมเชือกไว้ครับเพิ่นบ่ค่อยให้เข้าครับเข้าต้องมีทางเข้าทางออกครับ ในช่วงโควิดเนาะครับเนาะ อืม โอ้นี่สิเป็นหน่อไม้สนเนาะ หนังงัวแห้ง สิ้นแห้งสิ้นหลอด ผักอย่างน้อยเนาะเจ้าของเพิ่นอยู่ไสมัน อันนี้เป้ง เห็ดเพาะ สตอผักหวาน อืม ไปลองมาครับผมครับ ตัวนี้ต้นอันนี้เบี้ยกามันตัวนี้ ดิ่งพระสุธา โอ้ดิ่งพระสุธานี่ขายถุงจักบาทครับ ถุงละร้อย อันตรายครับช่วงนี้ เพิ่นยังออกเพิ่นยังออกมาขายบ่หลายเนาะ กั้นเสื้อไปพร้อม อืม ครับก็สิประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าเห็ดป่ามันยังบ่ออกปานใดครับ ไปครับเดินทางแล้วได้เปี้ยง โอ้หวยบักใหญ่ <laughs> ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอด ชัยภูมิแล้วครับ ตรงนี้มันสิเป็นทางเลี่ยงเมืองชัยภูมิครับ เลี้ยวซ้ายออกไปนี่สิออกสีดา ออกประท้ายได้ครับ เลี้ยวขวาสิเข้าเมืองคือเก่าครับ ผมต้องไปออกนี่ต้องไปออกแยกหนาครับไป ด่านขุนทดไปสีคิวครับออกสระบุรีครับ สนุกครับเนาะคลิปนี้ครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับการร่วมเดินทางด้วยกันครับชมบรรยากาศข้างทาง ส้มนั่นส้มนี่ไปครับอย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อครับเด้อบ่มีหยังหลายครับ ยังพอได้ขามเล่าครับ รอจังหวะก่อนครับเพื่อได้ขามเล่าอยู่ครับเฮ็ดคลิปอยู่เล่าให้เมืองใหม่ครับ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ